สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับ พี่อาชีและ และใคร
น้อง น้องน้องโก้
กับช่อง
ลูกโป่งทีวี
วันนี้เราจะมารีวิว
น้ำโค้ก
<laughs> ไหนน้ำโค้กน้องอยู่ไหนไหนชี้ให้แม่ดู
อยู่ตรงนี้
หันมาให้เพื่อนๆดูสิลูก
เป็นเยลลี่
เย็นเลยอ๋อ
มันเป็นเยลลี่รูปโค้กนะครับ
อ๋อ
มีตา
ไม่ใช่โค้กสิต้องน้ำอัดลมเออเขาไม่เขียนยี่ห้อไว้
เออน้ำอัด น้ำอัดลมโอเค
มันคือน้ำอัดลม เราจะมารีวิวกันบนเตียงที่นอนพี่เอง
อะไรน้องแกะอะไรแล้วพี่
อ่านี่ตัวต่อเลโก้ใช่ไหม ตัวต่อเลโก้รูปอะไรรูปอะไรเป็นใครเป็นใครเป็นใครขอดูหน่อยเป็นรูปเอ่อเทพเจ้าสายฟ้าธอ
เออ อ๋อ
เป็นตัวต่อเลโก้เทพเจ้าสายฟ้าธอ เป็นอเวนเจอร์โอ้นี่นี่นี่น้องแก่มาแล้วน้องแก่มาแล้ว เดี๋ยวอ่ามีผ้าคลุมทอด้วยเดี๋ยวคอยดู
ไหนครับดู
เทพเจ้าสายฟ้าทอ ของเล่นนี้
เรามีอะไรให้น้องแกะช่วยน้องแกะ
<coughs> นี่น้องแก่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก่นี้ให้ เดี๋ยวไปกินน้ำโค้กก่อนโอ้ยไม่ใช่น้ำโค้กสิน้ำอัดลม <laughs> น้ำโค้กอยู่ได้ <laughs> มันคือเยลลี่น้ำอัดลมไหนน้องโชว์เพื่อนๆหน่อยดิโชว์เพื่อนๆหน่อย เดี๋ยวพี่แกะนี้ก่อนนะ เออแกะ อี อืมได้แล้วนี่คือทรงผมเทพเจ้าสายฟ้าทอ น้องเอารวมกันไว้ตรงนี้อย่าให้หายเลยเดี๋ยวมันต่อไม่ได้นะครับ น้องเอาส่วนนู้นมาเร็วเอามาต่อกันข้างบนนี้
เอามาเลยให้พี่ชีต่อให้ไป
เราจะได้ต่อเป็นรูปเทพเจ้าสายฟ้าทอ อ่ามีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยมีผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมใหญ่ใหญ่ เราซื้อมาในราคาไม่แพงนะครับกี่บาท กี่บาทครับ
น้องน้องซื้อมากี่บาทเมื่อกี้
ให้หยิบปั๊บ
อ๋อ
ห้าสิบเลยเหรอ
ห้าสิบเลยเหรอกี่บาท
กินน้ำโค้ก
ตืดตืดตืด
ไม่ได้ กินน้ำโค้กไม่ได้
ตึงตึงตึ
กินน้ำมัน
ง
พี่ชีเอาแน่อัน
กินน้ำโค้กไม่ได้กินน้ำมัน
แกะ จึบว้าว กลิ่นหอมละลื่นอุ้ยมีภาษาอะไรด้วยเนี่ยมีภาษา
อ่า
กินไหน อ่ะป้อนมีสีเขียวด้วยนะนี่ มีทั้งสีเขียวเป็นรูปน้ำอัดลม อารมณ์น้ำอัดลมขาดครึ่ง น้ำอัดลมขาดครึ่งเป็นเยลลี่แล้วก็มีสีแบบสีน้ำอัดลมแบบปกติแล้วมีสีเขียว สีแบบปกตินี่มีแค่สองอันเองสีเขียวเยอะๆ หิมหิม ไม่ค่อยสนใจของเล่นกันเลยสนใจของกินกัน กินเสร็จต้องไปแปรงฟันอีกนะเนี่ย อ่ะมาต่อกันมั่ง นี่เป็นตัวเทพเจ้าสายฟ้าทอง อืม ติดทรงผมเข้าไป ตึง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  ตึงตึงตึงเดี๋ยวก็ติดตัวด้วย นี่เป็นขา เอ๊ะตัวไปไหนอะเนาะเห็นตัวไหม
อืม
อ๋อนี่ตัวมันแล้วว้าวมีค้อนเลยค้อนเทพเจ้า อันเล็กกระจิ๋มนึงเฮ้ยเทพเจ้าสายฟ้าทอตึง ยอมแพ้ซะ ไหนใส่เกาะอ่ะ ใส่เกาะด้วยใส่เกาะไหนน้องมา
น้องนั่งดีๆนะลูกนะ
อย่าตกนะครับ นี่ใส่เกาะยังไง มีใส่เกาะด้วย ติดเข้าไปอย่างนี้แน่เลย
จับจับ
ใช่จริงด้วยแล้วก็ใส่เกาะให้เทพเจ้า
อ่ะน้องไอ้จับ
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ติดตัวให้ก่อนมันมันเล็กครับน้องก็ต่อยาก ตึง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 พี่เอาเอาเวนเจอร์เลยนะเนี่ย
จำจันจัน
น้องพยายามต่อ
เอ็มมาเป็น
ไหนนี่เดี๋ยวพี่ติดตัวก่อนนะไม่ใช่ตัว
บ้า
ครับ
จริง
บอลพี่ด้วย ตก
อืม
ทำไม
ให้พี่ชี้ต่อให้เลยลูกจะได้เสร็จ
อ่ะติดได้แล้ว รู้แล้วว่าติดตรงไหน อืมอืม อ่ะติดให้แน่น ส่วนต่อไป ส่วนขา อ่าขาประกอบร่าง <laughs> ประกอบร่างที่พระเจ้าสายฟ้าทอง อ่าแน่นอ่ะ อืมเสร็จแล้ว ก็ต้องการมือไหนมืออ่ะไหนมืออ่ะ น้องเจอมือไหม ฮะน้อง
อยู่มือแล้ว
แตนแตนแตน
ดูรูปรูปประกอบสิลูก นู่นน่ะมันอยู่ไง
รูปประกอบ
ดูหน้ามันด้านโน้นสิ
อ๋อเจอแล้ว รอต้องเอาแขนนี้มาก่อน แล้วก็แขนเนี้ยนี่เป็นแขน
อ่ะ
อ่าติดเข้าไป
ไหนโชว์ให้เพื่อนดูนิดนึงสิลูก
ครับมันมันอย่าง ติดเข้าไปเออติดแขนเข้าไป
ไหนอยู่ได้ประมาณไหนแล้วตอนนี้
อ่าประมาณนี้ ไหนแขนอีกข้างหนึ่งอ่ะ น้องอยู่ไหนน้องเจอแขนอีกข้างหนึ่งไหม
นั่นน่ะข้างหน้าอกพี่ชี้อ่ะ
เย้ ไม่เห็น
ไหนพี่ชี้ต่อให้สิลูกจะได้เพื่อนๆดูว่ามันออกมาประมาณไหน แบบไหน
ติดได้แล้วติดได้แล้วอีกข้างนึงเอาหลุดนี่ให้พี่ติดให้น้องให้พี่ติดให้ดีกว่า
ให้พี่ให้พี่ชีช่วยสิลูก
พี่ช่วย ตอนนี้ จิ้ม
น้องน้องก็อยาก
อืมน้องอยากต่อเองน้องก็อยากเป็นนักประดิษฐ์ นักประดิษฐ์ แต่เมื่อวานยังบอกอยากเป็นหมออยู่เลย พรุ่งนี้ต่อมาอยากเป็นคนไข้ <laughs> ติดได้ยังนั้นพี่นอนรอนะ
อะ
อยู่ข้างหลังอะ บนเสื้อ อะไรหล่นไปแล้วเสียง
หล่นไปอันนึง เก็บก่อนเดี๋ยวพี่ติดให้น้องเดี๋ยวคอยดูนะ
ต่อให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูสิลูก
ขาหลุดไปแล้วน้องทำ
ไม่ใช่
ยากใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
เท้า เท้าเป็นญี่ปุ่นใช่ อ่ะไม่หมดแล้วอ่ะ ที่มันแดง
ต้องถอดนี้ออกมาก่อนมันติดยากติดไม่โดนเลย อืม
พี่ ว่า
เอ้ยติดประกอบ
เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูอีกรอบไหม
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไร มันต้องเข้าให้ได้อ่า
เนี่ย
อืม
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องเข้าให้ได้อ่า เออมันมันยากเหลือเกิน
ต้องมีผู้ช่วยไหม
อืม
ให้ผู้ช่วยช่วยก่อนไหม
<laughs>
ช่วยหน่อยไหม
ไม่เข้าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราทำเข้าเลยนะครับ เพียง